พ่อนะ พ่อกลัวแล้ว อย่าขู่พ่อนะพ่อกลัวแล้ว พ่อกลัวแล้วโอ้โหโอ้กลัว โอ้ เดี๋ยวเราบันทึกยังเนี่ย อ่ะบันทึกแล้วเอาขู่แล้วขู่ใหญ่เลยขู่เลยโอ้โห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 เลย อ่า อ่า แล้ว โฮโฮโหก็ใหญ่ยาปันตันตะโตอะไรมันจุดกระเป๋า อะไรมันเดินแล้ว โอ้โหถีบคอเลย เอาแล้วไงแล้วออก้าจะว่ายังไงอ่ะจะทำยังไงดี เราจะ ขี่มังกรขี่มังกรนะขี่มังกรบินได้อ่ะเข้าไปในป่าใช่ ป่าบินพ่นไฟ อย่างเงี้ยเลย พ่นไฟออกมา โอ้ พ่นไฟ แล้วเราก็ขี่มังกรบินกรึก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  แล้วผ่านภูเขาไฟบินภูเขาไฟภูเขาไฟใหญ่มากเลย แล้วในทะเลสาบมีปลายักษ์ด้วยปลาใหญ่มากเลยอะปลายักษ์ แล้วก็ขี่หมาซึ่งดำน้ำได้ด้วยเออ เก่งมากเลย โอ้แล้วก็ขึ้นไปเจอปลาโลมาเพชฌฆาตกระโดดขึ้นมา ตุ้มอย่างนี้เลย ปลาโลมาเพชฌฆาตออก้าไม่รู้จักปลาโลมาเพชฌฆาตใช่ไหม เออ อ๋อ เออ อ๋อรู้ปลาโลมาเพชฌฆาตแล้วไงต่อ แล้วเราก็นั่งเรือไปนะ อืม เรือพายเรือไปนะ เรือหางยาวเรือซิ่ง ไปเจออะไรดี ไปเจอ พญานาคโอ้โหพญานาคว้าวพ่นไฟว้าวเอ้ยพญานาคพ่นน้ำ อืม แล้ว แวะกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงพญานาคบอกโอ้หิวก๋วยเตี๋ยวว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวสัมปั้นอะไรเงี้ย อ๋ออาจารย์บอกไม่กินกินไม่ได้อาจารย์ไม่ให้ไปเหรอ เราต้องเดินทางต่อเออเออเออ เพื่อไปรับยายให้ได้เอา แล้วไงต่อ อืม เราขี่เมฆได้ไหมขี่เมฆบอกโงกุลนะ โงกุลขี่เมฆ ขี่เมฆฟงหวินลอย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 เลย เออประมาณเนี้ย เออ เออใช่ เออ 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 โอ้สำลักน้ำลาย เออเออเออจะพูดก็จะพูดอ่ะ น้ำลายก็เยอะอ่ะพูดก็พูดอ่ะ แค่นี้ at the end at the end จบ เอาอย่างเอามีต่อเอามีต่ออ่ะ เอาไม่เล่าต่อ เล่าว่าไงต่อล่ะครับ ว่า อะไรเอ่ย เด็กน้อย Baby Boy ออสการ์เนี่ยนะ เรื่องเล่าเยอะคุยเก่ง ขี้โม้เปล่า ขี้โม้ปะเนี่ย อยากโม้ว่าอะไร ที่พ่อแล้ว พ่อพูดไม่ได้แล้ว